สำหรับคลิปนี้นะครับพารีวิว Isuzu DMAX นะครับ Isuzu DMAX นะรุ่น หนึ่งจุดเก้า แอล นะครับ หนึ่งจุดเก้า แอล นะคันนี้เป็นกระบะแค็ปตัวสูงนะครับนะปีใหม่ๆนะรถปี สองพันสิบเก้า กันเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะออปชันที่ให้มาเนี่ยถือว่าครบครันเลยนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ นะเรามาดูตัวรถกันนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับกระจังหน้านะครับเงาเงาแบบนี้นะครับเขี้ยวเงาเงานะครับกับโลโก้ Isuzu เงาเงาเช่นกันนะครับแบบนี้นะครับ โคมไฟหน้านะครับ จะได้เป็นหลอดโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมกับไฟ daylight ด้านล่างแบบนี้นะครับ ซึ่งในโคมก็จะมีโครเมียมตัดอีกนะครับแล้วก็มีคิ้วบนโคมไฟหน้าอีกเช่นกันนะครับนะสวยมากๆนะครับ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกนะครับพร้อมกับกรอบโครเมียมแบบนี้ให้นะครับสวยๆนะครับสำหรับตัวรถนะครับถัดมาด้านข้างนะครับ ตัวสรีระของเขานะก็จะมีโป่งออกมาแบบนี้นะครับสำหรับ Isuzu DMAX นะครับ ล้อนะครับก็ได้เป็นล้อแม็กแต่งแล้วนะครับที่ ก้านสวยๆแบบนี้นะครับนะหยดแดงแบบนี้นะครับสำหรับตัวโลโก้นะข้างกันต่อนะครับ กระจกข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ Highlander บ่งบอกชัดเจนนะครับว่าเป็นตัวสูงนะครับมีบันไดข้างให้นะครับสำหรับ ชายด้านข้างนะครับนะมีกันสาดน้ำฝนให้เรียบร้อยนะครับมือจับเป็นโครเมียมนะครับมีกันรอยให้เป็นโครเมียมนะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับไฟท้ายนี่นะด้านบนนะครับเป็น แอล อี ดี นะสวยๆนะครับแล้วก็ด้านล่างแบบนี้นะไฟเลี้ยวไฟถอยหลังนะครับ นะโลโก้นูนนะครับ Isuzu DMAX นะครับมือจับเป็นโครเมียมนะครับ นะ ดี ดี ไอ นะครับ Power นั่นก็คือระบบตัวเครื่องนั่นเองพร้อมกับกันชนท้ายนะครับโครเมียมเงาๆแบบนี้นะ เรามาดูในส่วนของภายในนะครับภายในบานประตูนะครับจะเป็นสีดำนะครับด้านข้างหุ้มด้วยหนังเย็บด้วยด้ายแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแผงควบคุมประตูนะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะครับเป็น no back นะครับมือจับจะเป็นโครเมียมนะครับ นะมีปรับระดับไฟหน้านะครับตรงนี้นะแล้วก็ปรับกระจกข้างนะครับเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นแบบยางนะครับจับกระชับมือนะครับโลโก้เงาๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับเบาะนะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับสวยๆสภาพดีแบบนี้เลยนะครับนี่นะ สำหรับรุ่นตัว L นะครับก็จะได้เป็นเบาะหนังผสมผ้านะครับสำหรับในส่วนของพื้นที่ด้านหลังแคปนะครับ เรามาสตาร์ทกันนะครับ รถคันนี้นะครับปี สองพันสิบเก้า นะไมล์วิ่งอยู่แค่ สามหมื่นสี่พัน เท่านั้นเองนะครับย้ำนะครับไมล์แค่ สามหมื่นสี่พัน วิ่งน้อยมากๆเลยนะรถปี สิบเก้า นะครับคอนโซลนะครับสวยๆนะครับทางด้านซ้ายนะครับคอนโซลกลางนะครับนะชุดวิทยุเครื่องเล่นนะครับเป็นแบบนี้นะครับ สวยๆนะครับชุดวิทยุเครื่องเล่นนะ นะครับพร้อมกับชุดเครื่องปรับอากาศนะครับพัดลมแอร์ลักษณะ manual มือหมุนใช้งานง่ายนะครับ ด้านล่างมีพอร์ตเสียบต่อเพิ่มเติมให้นะครับแล้วก็เกียร์เจ้าคันนี้ เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับ นะตรงนี้ก็จะมีที่พักแขนนะครับเป็นหนังนะด้านบนนะครับ ข้างในมีที่เก็บของนะ นะครับ แล้วก็เจ้าคันนี้เอกสารครบๆเลยนะแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ นะมีครบทุกเล่มนะครับจากป้ายแดง ในส่วนของหลังคานะครับก็โอเคนะสะอาดๆนะครับ ที่บังแดดพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับท่านผู้ชมนะมีกระจก ให้นะครับทางด้านซ้ายด้านหน้านะครับ ไฟเพดานเรียบร้อยครบนะครับ นะแล้วก็มีไฟเพดานตรงกลางนะครับโพงนะ ย่อยๆบนหลังคานะครับอีกสองจุดด้วยกันนะครับ นะรองรับ การฟังเพลงเต็มอรรถรสกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรงห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับห้องเครื่องเจ้ารถคันนี้ก็จะมากับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับนะ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนั่นเองนะครับสี่สูบดีเซลนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ นะภายในก็สวยๆเดิมๆนะครับจากโรงงานนะคันนี้นะครับ นะเดิมๆโรงงานทั้งหมดนะครับจุด mark เม็ดอาร์คสวยสมบูรณ์นะครับ นะ เรียบร้อยดีทุกจุดนะครับนะแผ่นเพจอยู่ครบเรียบร้อยนะครับน็อตไม่เคยมีการแกะ ถอดไขขยับนะครับนะแผ่นกันความร้อนสวยสมบูรณ์นะครับสติกเกอร์อยู่ครบเรียบร้อยนะครับซีลกาวเดิมจากโรงงานนะครับ ใครที่สนใจนะครับเจ้าคันนี้นะก็ลองมาดูมาชมกันได้นะครับนะสวยๆแบบนี้มีรับประกันหลังการขายนะครับแล้วก็สำหรับราคาค่าตัวนะครับเจ้าคันนี้นะครับจะอยู่ใน คอมเมนต์นะครับพร้อมกับโปรโมชั่นเดือนนั้นๆนะครับสามารถกดดูกันได้เลยนะครับด้านล่างนะครับนะใครที่สนใจนะครับก็ลองมาดูคันจริงกันได้นะครับ คิงคองบิ๊กคาร์ เปิดทุกวันนะครับเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ นะหรือว่าใครสนใจนะครับอยากดูรูปภาพนะครับหรือว่าสอบถามพูดคุยกันก่อนนะโทรนะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด สอง สอง สี่ สาม ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด สอง สอง สี่ สาม ห้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ